สวัสดีจ้าทุกคนเลิกงานแล้วเลิกตั้งนานแล้วแหละรอแฟนเพิ่งจะได้กลับบ้านเนี่ยกำลังจะกลับ เนี่ยต้องปล่อยผมนะคะเพราะมันหนาว <laughs> อยู่ที่ทำงานรวบผมทั้งวัน <laughs> ออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็คางสั่นอีก ดีนะที่เอาเสื้อกันหนาวมาวันเนี้ยแฟนไปเอารถอยู่ยังไม่ออกไปยืนรอข้างนอก เพราะว่าหนาวมากค่ะทุกคน ไปเดินทางด้วยกันนะคะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆไปชมไฟแสงสีคริสต์มาส มีหลายๆแห่งที่เขาติดหน้าบ้านนะคะสวยๆมากๆเลยนะคะทุกคน ใครอยากไปมั่งตามมานะคะ ไปจากไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า น้อยก็กำลังจะขึ้นรถนะคะรถมาแล้ว รถมารับแล้วสามีมาแล้วไปจ้า ไปขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ย นี่ความจริงผมยาวนี่มันดีนะเนี่ย มันช่วยให้อบอุ่นได้เลยนะเนี่ยมันอุ่นนะเนี่ย <laughs> ปิดหู ไปจ้าเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ สี่แยกไฟแดงนะคะ ตรงนี้ถนนเนปทูน ตรงนั้นก็ทรัค ถนนทรัค มาจ้าทุกคนมาชมบรรยากาศกันนะคะไฟแสงสีคริสต์มาสนะคะก็ติดตามหน้าบ้านนะคะบ้านหลังนี้ติดสวยมากเลยค่ะทุกคน ไฟแสงสีระยิบระยับปลูกติดตามต้นไม้ติดตามชายคา นี่ค่ะ ต้นตะคอดข้างหน้าด้วยแล้วไปดูบ้านหลังต่อไปนะคะทุกคน มาดูหลังนี้จ้าทุกคนสวยมากๆเลย ไฟแสงสีคริสต์มาสมีกวางด้วย สวยงามสวยงามจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้สวยงามจริงๆอดไม่ได้ที่จะถ่ายไปฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนจ้า สวยมากๆเลยค่ะ บ้านหลังใหญ่บ้านคนรวย สวยนะคะทุกคน โอเคแล้วไปดูบ้านถัดไปนะคะ บ้านหลังนี้ก็สวยแต่ติดไม่เยอะ สว่างไสว บ้านคนรวยทั้งนั้นเลยเนี่ย สวยงามนะคะทุกคน ดูบ้านหลังนี้สิทุกคนโอ้โหยังกับคฤหาสน์นะคะ หลังใหญ่มากสวยมากเลยจ้าทุกคน ไปจ้าไปจ้า มาจ้ามาดูบ้านถัดไปนะคะ ระวังรถเขานะคะ ไฟแสงสีสวยงามจ้าไปจ้าไปจ้า หลังถัดไปนะคะทุกคน หลังนี้ก็ติดสวยนะคะ ส นี่ก็ติดสวยงามจ้า บ้านหลังนี้ก็ติดสวย โอ้มีกวางเยอะแยะมากมายซานตาคลอสตัวใหญ่มาก ฮัลโหลซานตาคลอสไป อือหือสวยงามสวยงามจ้าทุกคนเฮงเฮงโชคดีจ้าไป นี่ก็สวยงามจ้าร้านขายไอศกรีมสวยงามบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆจ้าที่แทมปาฟลอริดาอเมริกาจ้าจ้าจ้าตรงไหนก็กำลังติดมีแสงสีเลย